สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่10ข้อ16นะครับผมให้หัวข้อมานี้ว่าสิ่งที่ต้องระลึกถึงเมื่อทำพันธกิจนะครับถ้าสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่บทที่10ข้อ16เป็นต้นไปจะสังเกตว่าจะมีเรื่องของการข่มเหงเข้ามาเพราะว่าการทำพันธกิจเนี่ยนะครับมักจะโดนการข่มเหงอยู่เสมอและพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงสอนว่าดูเถิดเราใช้พวกท่านไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางหมาป่าเหตุฉะนั้นจงฉลาดเหมือนงูและไม่มีภัยเหมือนนกพิราบพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเรียกสาวกนะครับและพระองค์ทรงสอนพวกเขาว่าเขาจะต้องออกไปอยู่ท่ามกลางโลกที่เป็นเหมือนกับหมาป่าคือเต็มไปด้วยกลอุบายโหดร้ายก้าวร้าวหยาบคาย โลกปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้นะฮะการที่ออกไปในที่แบบนั้นพระองค์ทรงสอนพวกเขาว่าต้องระมัดระวังมีผู้เผยชนะเท็จอยู่รอบตัวพวกเขานะครับที่ดูเหมือนดีแต่ร้ายขณะเดียวกันคนที่ร้ายๆก็มีเยอะทีเดียวเวลานั้นพระเยซูหมายถึงว่าเมื่อเขาต้องออกไปอยู่ท่ามกลางพวกฟาริสีพวกปุโรหิตพวกธรรมาจารย์นักการศาสนาที่เต็มไปด้วยอุบายเหล่านั้นเขาจะต้องมีท่าทีอย่างไรอันที่หนึ่งนะครับก็คือมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพระพรพระคัมภีร์บอกว่าออกไปดุจแกะท่ามกลางหมาป่าแกะนั้นเป็นสัตว์ที่ให้ประโยชน์ทุกด้านเลยครับแกะเป็นสัตว์ที่ไม่มีโทษนะฮะให้ประโยชน์ตลอดเวลาและไม่มีภัยและแกะนั้นจะต้องการผู้เลี้ยงและพึ่งผู้เลี้ยงอยู่เสมอแต่นั่นเองเนี่ยนะครับเมื่อพระองค์ได้เปรียบเทียบเราเหมือนแกะว่าถ้าเราขาดพระองค์เราขาดพระองค์ไม่ได้แกะต้องการผู้เลี้ยงต้องการคนปกป้องรักษาขณะเดียวกันพระองค์ใช้เราออกไปและพระองค์จะเสด็จไปด้วยกับเราพระองค์ไม่ได้ปล่อยเราเป็นแกะที่ไร้ผู้เลี้ยงแต่พระองค์กำลังทรงตรัสว่าเมื่อเราออกไปตามที่ต่างๆนั้นพระองค์จะเป็นผู้เลี้ยงที่เดินไปกับเราตรงกันข้ามหมาป่าเป็นยังไงหมาป่านั้นเต็มไปด้วยอันตรายพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นเหมือนแกะที่อยู่ท่ามกลางหมาป่าที่อันตรายตลอดเวลาอันที่หนึ่งครับเราต้องมีชีวิตที่เป็นพระพรเหมือนกับแกะที่มีประโยชน์อยู่เสมอ2ครับมีชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญาสังเกตว่ามีตอนนี้บอกว่าเฉลียวฉลาดเหมือนงูแน่นอนว่าอียิปต์เนี่ยนะฮะได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องของงูว่างูเป็นสัตว์ฉลาดเราเห็นในพระคัมภีร์ว่าเปรียบเทียบซาตานเหมือนกับงูเพราะที่มันมีความชาญฉลาดมีความเจ้าเล่ห์ระมัดระวังตัวอยู่เสมอแต่ผมก็ตีงูตายบ่อยๆนะครับผมว่ามันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แต่มันเป็นภาพสัญลักษณ์ว่างูเป็นสัตว์ที่ฉลาด ดังนั้นเองเนี่ยนะครับอยากจะขอหนุนใจเราว่าเราเองนั้นควรจะมีความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญามีความใช้ความสามารถให้ถูกต้องอย่างมากที่สุดเหมือนกับที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าเราควรใช้ปัญญาขณะเดียวกันปัญญาของเราต้องเป็นปัญญาที่ถูกต้องเพราะว่าเป็นปัญญาซึ่งมาจากพระเจ้านะครับคริสเตียนไม่ควรจะเป็นคนซื่อเกินไป จนถูกเอาเปรียบจนเป็นคนที่ไม่มีปัญญาแต่พระคัมภีร์ได้สอนเราบอกว่าขณะที่เราอยู่ท่ามกลางโลกนี้จงฉลาดเหมือนงูขณะเดียวกันต่อมาในอันที่3ทบทวนนะครับมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพระพรมีชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญาอันที่3มีชีวิตที่อ่อนสุภาพและไม่มีภัยเหมือนนกพิราบนกพิราบเนี่ยไม่มีภัยนะครับเป็นสัตว์ที่แสดงถึงความไม่มีภัยไม่เหมือนกับนกพิราบปัจจุบันนี้นะครับที่ขี้ไปเลอะเทอะไปหมดเนี่ยนะครับไม่เอานะฮะแต่คำว่านกพิราบมันหมายถึงมันสุภาพครับนกพิราบไม่ได้เป็นสัตว์ที่โจมตีใครถ้าเราเห็นว่าเวลาคนเลี้ยงนกพิราบนกพิราบไม่เคยโจมตีคนเป็นสิ่งที่คริสเตียนควรจะมีพระเจ้าให้เราฉลาดเหมือนงูแต่ไม่ไปโจมตีใครนะครับเป็นสิ่งที่เราควรจะมีความจริงใจต่อกันและกันเราควรจะพบลักษณะแบบนี้ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเวลานี้เรามีความรู้ความชำนาญความสามารถเยอะใช้ความรู้ความชำนาญความสามารถแบบนกพิราบก็คือไม่มีภัยเป็นเหมือนกับแกะที่ให้ประโยชน์อยู่เสมอ และพระเจ้าต้องการให้เราไม่ล้ำเส้นของจริยธรรมของพระเจ้าจะต้องเดินไปในทางที่ถูกต้องเสมอ วันนี้นะครับคริสเตียนจะมีความฉลาดเหมือนงูเราจะต้องมีความฉลาดบนพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าความฉลาดที่เป็นมาจากพระเจ้าจะไม่มีภัยแต่ขณะเดียวกันความฉลาดที่มาจากโลกเต็มไปด้วยภัยเสมอ วันนี้ผมได้พูด3ประการด้วยกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องระลึกถึงเมื่อทำพันธกิจ1ครับต้องมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพระพรเหมือนกับแกะท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายเหมือนหมาป่าอันที่2มีชีวิตที่ประกอบปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนงูแต่ขณะเดียวกันเป็นความฉลาดที่ไม่ได้ทำร้ายใคร และสุภาพเหมือนนกพิราบเป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากโลกนี้ขอพระเจ้าอวยพรเราครับ